รายงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวกุลนัฐ ช่วยสกุล ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบางคอย เข้ารับการประเมินครั้งที่ 2 ข้าพเจ้าเข้ารับราชการวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 77 บ้านเนินสันติ จังหวัดชุมพร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา จังหวัดชุมพร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา งานที่ได้รับมอบหมายและหน้าที่พิเศษ งานการเงินและบัญชี งานสวัสดิการร้านค้า งานแนะแนว ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยถือนำหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครูมาปฏิบัติต่อศิษย์ โดยให้คำปรึกษาต่อนักเรียนโดยเท่าเทียมกัน เมื่อนักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน นักเรียนสามารถขอคำแนะนำได้ตลอดเวลา มีความรับผิดชอบต่อการสอน สอนให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถที่เป็นไปตามมาตรฐานของรายวิชา และจุดประสงค์ของรายวิชา โดยใช้กระบวนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ มีความรู้ทักษะที่ดี เปี่ยมคุณธรรม และมีจริยธรรมที่พึงประสงค์ ทั้งนี้ ข้าพเจ้าใช้ความรักความเมตตาในการสอน ยึดหลักความเท่าเทียม และความเสมอภาคของผู้เรียนทุกคน และข้าพเจ้าได้รับหน้าที่พิเศษตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย แบ่งเป็น 2 องค์ประกอบ คือ ด้านการปฏิบัติตน และด้านการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน เรื่องที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน คณะครู และผู้บริหาร เช่น การพูดจาไพเราะ การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ การยิ้ม การไหว้ทักทายผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผน และหลักเกณฑ์วิธีการ ปฏิบัติราชการทั้งในและนอกเวลาราชการ ในด้านของการครองตน เช่น การแต่งกาย การเอาใจใส่นักเรียน ด้านการครองงาน เช่น การได้รับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตามกฎหมาย การกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่องคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนา โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ คือการมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาต่อศิษย์ หมั่นกระทำความดี ทั้งกาย วาจาใจ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและคนรอบข้าง ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น มีความเต็มใจในการให้บริการต่อผู้ปกครองและนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียน โดยยึดปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเสมอภาค องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าร่วมกับคณะครูในโรงเรียน ร่วมกันวางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู ด้วยการเข้าร่วมการอบรม และเข้าร่วมการประชุมที่เกี่ยวกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนที่ดียิ่งขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ โดยการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น พร้อมทั้งนำมาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของตนเอง เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เหมาะสมถูกกาลเทศะ ข้าพเจ้ามุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานและการศึกษาต่อ โดยมีการติดตามความเคลื่อนไหวด้านการศึกษาในเรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อนำมาปรับตัวให้ก้าวหน้าในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาวิชาชีพครู เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่องการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การเก็บออม การใช้จ่ายอย่างประหยัด การใช้จ่ายเมื่อมีเหตุจำเป็น นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระดาษให้คุ้มค่า และนำวัสดุที่มีอยู่แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ เป็นผู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตนเรื่องจิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนงานก่อนล่วงหน้า จัดทำแผนการสอนและสื่อการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอน ตระหนักในหน้าที่ของตนเอง ทั้งงานสอนและงานที่ต้องรับผิดชอบ งานด้านต่างๆ เช่น งานธุรการ งานบริหาร และงานบริการ และงานอื่นๆที่ได้รับในองค์กร งานนักศึกษา ให้เวลาการอบรมสั่งสอนเมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือต้องการความช่วยเหลือ ข้าพเจ้าเสียสละเวลาของตน ให้มีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือและให้คำปรึกษาต่อปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ และเป็นกำลังใจให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่องจิตสำนึก ความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรัก ความศรัทธา และซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กร พัฒนาตนและพัฒนางานเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาพัฒนาสื่อการสอน นำมาพัฒนาวิชาชีพในลำดับต่อไป ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ ให้คำปรึกษาต่อผู้ร่วมวิชาชีพ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และนำมาปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่อง เพื่อทำให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า ศึกษา วิเคราะห์ มาตรฐานการจัดการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ จนได้จุดประสงค์รายวิชา เพื่อนำมาใช้ในการเรียนรู้ ให้ครอบคลุมกับเนื้อหา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ได้ทั้งทักษะกระบวนการการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสอนทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างกว้างขวาง และเมื่อจัดการเรียนรู้แล้ว ได้วัดและประเมินตามสภาพจริง ทำให้พบปัญหาและนำไปสู่การพัฒนา องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการบริหารการจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ เช่น การจัดห้องเรียนให้สะอาด จัดป้ายนิเทศต่างๆ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้เรียน ข้าพเจ้าพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ทราบถึงความต้องการทั้งทางสภาพเศรษฐกิจสังคมของครอบครัว และนำผลที่ได้ไปจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีให้กับผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย และการมีมารยาท องค์ประกอบด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยเข้าอบรมดังนี้ การอบรมการสร้างสื่อเทคโนโลยีภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้สำหรับครูชั้นประถมศึกษา การอบรมโครงการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรม และข้าราชการครู ของบุคลากรการศึกษา ปีงบประมาณ 2567 การอบรมโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR การอบรมแกนนำเพศวิถีและทักษะชีวิต องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นการร่วมมือร่วมใจของบุคลากร เพื่อจะบรรลุตามเป้าหมาย รวมไปถึงการใช้และการสร้างเครือข่ายวิชาการ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมวิชาชีพที่องค์กรภายในและภายนอกจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาสื่อการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นต่องานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารฝ่ายงบประมาณ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการเรียนการสอน PowerPoint และคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจอย่างชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว